นิทรรศการที่เห็นอยู่ภายในห้องนี้สะท้อนเหตุการณ์คดีทุจริตจัดซื้อรถเรือดับเพลิงของกรุงเทพมหานคร ซึ่งศาลพิจารณาแล้วพบว่ามีการฮั้วประมูลกำหนดราคาสูงเกินจริง ส่งผลให้รัฐต้องสูญเสียเงินมากกว่า หกพันหกร้อย ล้านบาท ผู้เกี่ยวข้องตั้งแต่ระดับรัฐมนตรีลงมาถูกตัดสินดำเนินคดีและให้ชดใช้ค่าเสียหาย และจนถึงขณะนี้รถและเรือดับเพลิงดังกล่าวได้เสื่อมสภาพลงไปเรื่อยๆ และยังไม่สามารถนำมาใช้งานได้ตามความประสงค์ ส่วนผู้กระทำผิดก็มีทั้งที่ได้รับโทษ หลบหนีคดีและเสียชีวิตไปแล้ว ถือเป็นคดีทุจริตคอร์รัปชันครั้งประวัติศาสตร์ของไทยอีกคดีหนึ่ง ปีล่าสุดไทยได้คะแนนดัชนีชี้วัดภาพลักษณ์ความโปร่งใสเพียง สามสิบแปด คะแนน อยู่ในอันดับที่ เจ็ดสิบหก ของโลกจาก หนึ่งร้อยหกสิบแปด ประเทศ รัฐจึงต้องเร่งปราบปราม สร้างจิตสำนึกให้คนไทย ปรับภาพลักษณ์ให้เกิดการยอมรับจากนานาชาติ ซึ่งพิพิธภัณฑ์และหอจดหมายเหตุ การป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สำนักงานปปช.หรือพิพิธภัณฑ์ต้านโกงแห่งนี้เป็นอีกช่องทางในการเปลี่ยนแปลงกรอบความคิด ปลูกฝังวินัยและความซื่อสัตย์สุจริตให้กับคนรุ่นใหม่
เป้าหมายสำคัญที่สุดครับคือหนึ่งก็คือต้องการให้ทุกภาคส่วนนะครับแต่เราเน้นที่ภาครัฐและเยาวชนนะครับที่จะเข้ามาเรียนรู้นะครับในเรื่องของสถานการณ์การทุจริตและก็พิษภัยของการทุจริตแล้วก็แนวทางความร่วมมือนะครับแล้วแนวทางปฏิบัติของกลุ่มเป้าหมายต่างๆซึ่งเราวางระดับเครือข่ายไว้เนี่ยสามระดับคือเสริมสร้างสู้เสริมก็คือว่าทุกคนคิดว่าตัวเองไม่ทำ สร้างก็คือว่าทุกคนเนี่ยเห็นแล้วก็ไปบอกกล่าว สู้ก็คืออย่างหลายๆท่านอย่างผู้สื่อข่าวอะไรต่างๆที่ออกมาตีแผ่อะไรอย่างนี้เราถือว่าอยู่ในขั้นสู้แล้วพร้อมที่จะต่อต้านการทุจริต
พิพิธภัณฑ์ต้านโกงเป็นแหล่งเรียนรู้ในลักษณะเฉพาะที่จะแสดงเรื่องราวการป้องกันและปราบปรามการทุจริต แบ่งการจัดแสดงเป็น สิบ ส่วน เริ่มจากลานสนุกคิด ให้ผู้เข้าชมวิเคราะห์พฤติกรรมของตนเอง ว่าเสี่ยงต่อการทุจริตหรือไม่ เมืองมนต์ดำที่จะสร้างความตระหนักรู้ถึงมูลค่าความสูญเสียที่มากถึง สามแสนล้านบาทต่อปี เม็ดเงินที่ทำให้ประเทศสูญเสียโอกาสในการพัฒนาด้านต่างๆ ตรงจุดนี้นะคะก็เป็นในส่วนที่สี่ตีแผ่กลโกงค่ะผู้ที่เข้ามาในห้องนี้นะคะก็จะได้รับความรู้เกี่ยวกับรูปแบบการทุจริตทั้งหมดหกประเภทด้วยกันนะคะอย่างด้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นทุจริตเชิงนโยบายค่ะที่มีนักการเมืองในบ้านเราบางกลุ่มนั้นมีการกำหนดนโยบายเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนแล้วก็พวกพ้องนะคะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นวิดีทัศน์ที่ให้ข้อมูลความรู้ค่ะโดยเราจะต้องนำตายางปั๊มลงไปบนช่องอนุมัติค่ะ ในห้องนี้ยังมีรูปแบบการทุจริตอื่นๆที่นำเสนอได้อย่างน่าสนใจเพื่อให้ผู้ชมรู้เท่าทันการทุจริตที่มีความซับซ้อนและรายละเอียดคดีสำคัญในอดีตเช่นคดีทุจริตจัดซื้อที่ดินและโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านและในส่วนอื่นนั้นยังมีบทสรุปของการทุจริตและบทลงโทษคนโกงรวมถึงส่วนที่สร้างแรงบันดาลใจในการทำความดี ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้คนรุ่นใหม่ตระหนักรู้และมีส่วนร่วมในการต่อต้านกลโกงทุกรูปแบบไม่ใช่แค่ปราบปรามแต่ต้องป้องกันเพื่อสร้างสังคมที่ขาวสะอาดและยั่งยืนด้วยจิตสำนึกของการเสียสละเพื่อส่วนรวม
สวัสดีครับผมสมโภช โตรักษาครับและท่านสรรเสริญพลเจียกเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับหรือว่าเลขาธิการปปชนั่นเองครับวันนี้ร่วมรายการเดินหน้าประเทศไทยนะครับจัดรายการกันที่พิพิธภัณฑ์ต้านโกงครับอยู่ไม่ไกลครับที่ถนนพิษณุโลกฝั่งตรงข้ามกับทำเนียบรัฐบาลครับพูดถึงปัญหาการทุจริตไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยอย่างเดียวนะครับแต่เกิดขึ้นทุกประเทศในโลกใบนี้นะครับวันนี้จะพูดคุยกับทางท่านเลขาธิการปปชนะครับเกี่ยวกับปัญหาประเด็นการทุจริตที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรารวมไปถึงแนวทางการแก้ไขครับพูดถึงปัญหาการทุจริตทางรัฐบาลและคสช.กำหนดเป็นวาระแห่งชาติการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาการทุจริตของปปช.ณ ปัจจุบันเสียงตอบรับของประชาชนตามข่าวที่มีก็คือว่าประชาชนคนไทยตื่นตัวกับปัญหานี้มากเหลือเกิน
ครับผม
ครับ
ครับคือปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันของบ้านเราเนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่ทั่วไปนะครับว่ามันเป็นปัญหาที่เรื้อรังมานาน
ครับ ครับ ครับ
รัฐบาลในชุดปัจจุบันนี้นะครับท่านให้ความสำคัญ
ครับ
และก็ถือว่าการต่อต้านการทุจริตเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติแล้วเราได้มีการบูรณาการร่วมมือกัน
ครับ ครับ
ในการทำงานระหว่างสำนักงานปปช.
ครับ
ซึ่งเป็นองค์กรหลักในการต่อต้านการคอร์รัปชันกับทางฝ่ายรัฐบาลซึ่งเป็นฝ่ายทางการเมือง
ครับ ครับ
นะครับที่จะเข้ามาร่วมมือกันประสานกันในการที่จะแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งนับว่าณปัจจุบันนี้ถือว่าสถานการณ์การทุจริตเนี่ยเริ่มที่จะดีขึ้นนะครับเสียงตอบรับจากภาคประชาชนก็ดีนะครับสื่อมวลชนองค์กรต่างๆก็ดีเนี่ยเข้ามาร่วมมือกับทางสำนักงานปปช.และรัฐบาลเพิ่มมากขึ้น
ครับ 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 ครับในการกำหนดยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนของทางปปช.เองเนี่ยได้มีการน้อมนำเอาพระราชดำรัสหรือว่าพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ายังไงบ้างในการขับเคลื่อนเพื่อให้การทำงานของปปช.เนี่ยในการแก้ไขปัญหานี้ประสบผลสำเร็จครับ
ครับสิ่งแรกที่อยากจะเรียนทางพี่น้องประชาชนนะครับว่า
ครับ
ทางปปชเองเนี่ยได้น้อมนำเอากระแสพระราชดำรัสของพระองค์ท่านเนี่ยเอามาใช้ในการทำงานนะครับในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเริ่มตั้งแต่พระปฐมบรมราชโองการที่ท่าน
ครับ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
ทำ ถูกต้องครับคำว่า
ครับ
ปกครองแผ่นดินโดยธรรมเนี่ยท่านใช้ทศพิธราชธรรม
ครับ
ซึ่งองค์ของทศพิธราชธรรมเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือหนึ่งในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต
ครับ
สองในเรื่องของความพอเพียงสามในเรื่องของการที่เห็นประโยชน์ส่วนรวม
ครับ
มากกว่าส่วนตัว
ครับ
ท่านจะ มีพระราชดำรัสนะครับ
ครับ
ในทุกๆโอกาสในหลายๆโอกาสเนี่ยท่านก็จะพูดเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นปปชเองจึงน้อมนำเอากระแสพระราชดำรัสก็ดีพระบรมราโชวาทก็ดีองค์ต่างๆมาใช้ในการปฏิบัติราชการเพื่อที่จะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับสิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของการปลูกฝังในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมปลูกฝังในเรื่องของการป้องกันการทุจริตรวมทั้งการปราบปรามการทุจริตที่มีประสิทธิภาพ
ครับ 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 การปลูกฝังที่ว่านี้ก็คือการสร้างพลังแผ่นดินที่มีคุณธรรมจริยธรรมโดยเฉพาะในงานที่ทางปปชได้ทำอย่างโรงเรียนสุจริตเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
คือปปชเองกับสำนักงานการประถมศึกษาแห่งชาติหรือสพฐเนี่ยเราคิดแล้วว่าวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาการทุจริตในบ้านเมืองของเราเนี่ยเอ่อยี่สิบปีก็ไม่สายเพราะฉะนั้นพื้นฐานเราเลยคุยกับทางสพฐว่าเอ๊ะเราลองมาปลูกฝังในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเราไล่ตั้งแต่เด็กเลย
ครับ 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 ครับ
เอาตั้งแต่อนุบาลประถมศึกษานะครับ มัธยมศึกษาอุดมศึกษาเราจึงจัดทำโครงการโรงเรียนสุจริตนะครับเริ่มตั้งแต่เอาครูมา
ครับ ครับ
เข้ารับการอบรมว่าจะเป็นครูที่สอนในเรื่องของสุจริตหลังจากนั้นเราก็ขยายไปทำหลักสูตรสำหรับนักเรียน
ครับ
นักศึกษานะครับแล้วหลักสูตรนี้ณเวลานี้เนี่ยกระจายไปทั่วประเทศแล้ว
ครับ
นะครับรัฐบาลเองท่านก็ให้ความสำคัญกับหลักสูตรนี้นะครับก็ให้งบประมาณในเรื่องของการทำหลักสูตรในเรื่องของการส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมในโรงเรียนสุจริตเนี่ยเพิ่มมากขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อที่จะเสริมสร้างให้คนไทยเนี่ยมีพื้นฐานค่านิยมในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเป็นเบื้องต้นเมื่อคนไทยมีพื้นฐานในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตแล้วเนี่ยโตขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะมองในเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตน
ครับ
กับประโยชน์ส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างชัดเจนรวมทั้งเมื่อเขาเขามองเห็นตรงนี้เนี่ยในอนาคตที่จะทำการทุจริตเนี่ยเขาคงจะต้องคิดมากแล้วอาจจะไม่ทำในอนาคต
นี่ก็ถือว่าเป็นการเดินตามรอยพระปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเพราะท่านเลขาธิการปปชพูดถึงในเรื่องของโรงเรียนสุจริตเรามีอีกหนึ่งโรงเรียนก็คือโรงเรียนโตไปไม่โกงซึ่งทางมูลนิธิองค์กรเพื่อความโปร่งใสของประเทศไทยก็จัดทำหลักสูตรนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปติดตามรายงานพิเศษนี้กันครับ
มาตรการเชิงรุกอย่างหนึ่งนะคะในการป้องปรามปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันคือการบรรจุหลักสูตรโตไปไม่โกงขึ้นในสถานศึกษาค่ะในหลักสูตรนี้นะคะได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อสร้างชาติภายใต้ความดีห้าประการค่ะ
กิจกรรมเข้าจังหวะเป็นหนึ่งในเทคนิคการเรียนการสอนตามหลักสูตรโตไปไม่โกงเพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับเยาวชนเกี่ยวกับความดีห้าประการคือความซื่อสัตย์สุจริตมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมรักความเป็นธรรมการมีจิตสาธารณะและการเป็นอยู่อย่างพอเพียงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตรนี้ไม่เน้นท่องจำแต่จะสอดแทรกเนื้อหาผ่านกิจกรรมต่างๆจนเด็กๆสามารถแยกแยะถูกผิดและนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
อย่างเด็กเล็กนะคะก็ต้องใช้กิจกรรมเป็นพวกเพลงหรือเกมอะไรอย่างเงี้ยนะคะสอดแทรกเข้าไป ค่ะนักเรียนก็จะซึมซับแล้วก็สนุกสนานโดยที่ไม่ไม่รู้ตัวค่ะแล้วก็จะจำได้แล้วก็นำไปปฏิบัติได้ค่ะ ถ้าเด็กโตก็ต้องมีปฏิบัติเน้นปฏิบัติ
ฝากหกสิบแล้ว กิน ข้าวเช้า ที่โรงเรียนเขาจัดให้ฟรีครับ แล้วตอนเที่ยงก็ฟรีครับ ไม่อยากใช้เงินพ่อแม่ครับ เลยจะเก็บไว้เรียนตอนมหนึ่ง
ได้รู้ความหมายเกี่ยวกับการอยู่อย่างพอเพียง แล้ว ได้ใช้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ผักบุ้งจีนปลูก ถ้าปลูกไว้ประมาณสัก สี่สิบห้าวันหรือสองเดือน ก็จะได้ผลผลิตแต่ถ้าไว้นานมากมันก็จะ แข็งเหนียวเกินกินไม่ค่อยได้แต่เราจะไม่ทิ้งเราจะนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักแล้วก็ปลูกได้ต่อครับ
อย่างนี้ที่บ้านไม่ต้องซื้อ
ไม่ครับ
ผักแล้วใช่ไหมคะ
ปลูก
ทำกินเอง
ครับผม
พ่อแม่ภูมิใจไหมคะตัวเราเองกินแล้ว
ภูมิใจครับ ทำงานไปด้วยแล้วก็จะปลูกของไปด้วยเหมือนกัน จะไม่ทิ้ง <laughs> รักเกษตร
โครงการโตไปไม่โกงเป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนจากการสำรวจความคิดเห็นโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการพบว่าหลักสูตรนี้ช่วยให้นักเรียนตระหนักและรับรู้เรื่องคุณธรรมความซื่อสัตย์ได้อย่างรวดเร็วจนมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น โรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์เข้าร่วมโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พร้อมกับอีก สองร้อยแปดสิบ โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครล่าสุดได้รับรางวัลการประกวดผลงานกิจกรรมโตไปไม่โกงชนะเลิศอันดับที่สองจากสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร
การที่มามีหลักสูตรนี้ขึ้นมาโตไปไม่โกงก็เหมือนกับว่าทำให้เป็น
ค่ะ ทำให้เป็นสิ่งที่ดึงดูดเด็กๆเข้ามาช่วยทำงานมากขึ้นค่ะเพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าเอ่อเขาจะต้องมีความเสียสละ แล้วการที่เสียสละแล้วเขาต้องซื่อสัตย์ด้วย เขาก็จะขึ้นขึ้นคิดเงินบนโต๊ะ การที่หาเงินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย เขาก็จะรู้จักมัธยัสถ์เมื่อเขารู้จักมัธยัสถ์เขาก็จะรังเกียจไม่ชอบคนที่คดโกง คนที่คิดที่จะเบียดบังผู้อื่น
มีเด็กที่แต่งงานไปแล้วก็ยังบอกครูว่าครูคะหนูขายนู่นขายนี่ทำนี่ทำนี่ขายที่เราเคยสอนเขาอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงสาระเพิ่มเติม
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จที่เห็นได้จริงเนาะจากการที่มีหลักสูตรโตไปไม่โกงแล้วก็มีการ
ค่ะเห็น ใช่ค่ะ
ต่อเนื่องต่อต่อเนื่อง
ก็เราก็ดีใจนะคะเราก็ภูมิใจที่เด็กเออสามารถประกอบอาชีพได้
รัฐบาลเล็งเห็นความสำคัญ มอบนโยบายให้กระทรวงศึกษาธิการ ขยายผลในสถานศึกษาทั่วประเทศ โดยดึงครูใหม่ที่เพิ่งบรรจุเข้ารับราชการเข้าอบรม หวังลดช่องว่างระหว่างวัย ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการส่งต่อขยายแนวคิดให้เด็กไทย เติบโตอย่างสุจริตและพอเพียง เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงนำพาประเทศชาติพัฒนาอย่างมั่นคงและยั่งยืน
ใช่แล้วครับโตไปไม่โกงอีกหนึ่งพลังสำคัญของประเทศไทยครับเมื่อสักครู่พูดคุยกับทางท่านเลขาธิการปปชอยู่ที่ชั้นหนึ่งของพิพิธภัณฑ์ต้านโกงตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่ชั้นสองซึ่งก็จะมีตัวอย่างของกลโกงในรูปแบบต่างๆพอพูดถึงในเรื่องของกลโกงรูปแบบต่างๆการจัดงานของปปชในวันต่อต้านทุจริตสากลที่มาที่ไปของการจัดงานทำไมต้องเลือกวันที่เก้าธันวาคม
ที่มาที่ไปของการจัดงานวันต่อต้านการคอร์รัปชันสากลเนี่ยก็มีที่มามาจากที่ประชุมใหญ่นะครับสมัชชาแห่งสหประชาชาติเนี่ยเขาเห็นชอบร่างอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการคอร์รัปชันปีสองพันสาม
ครับ ครับ ครับ
นะครับซึ่งประเทศไทยเองเนี่ยก็เข้าไปเป็นภาคีอนุสัญญาดังกล่าวแล้วก็หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดประเทศเนี่ยเขาได้มีการลงนามกัน
ครับ ครับ
ในวันที่เก้าถึงที่สิบเอ็ดที่เม็กซิโกเพราะฉะนั้น
ครับ
ยู เอ็น เขาก็เลยกำหนดให้วันที่เก้าธันวาคมของทุกปีเนี่ยเป็นวันต่อต้านการคอร์รัปชันสากล
ครับ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นต้นมาครับ
ถูกต้องครับ ในรูปแบบของการจัดงานเนี่ยเนื่องจากว่าเราเองเนี่ยนะครับเป็นปปช.ของประเทศไทยเราเป็นภาคีอนุสัญญาสหประชาชาติดังกล่าวที่ผมกล่าวเนี่ยทุกประเทศที่เขาเป็นภาคีอนุสัญญาเนี่ยเขาก็ต้องมีการจัดงานทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าสากลเข้าไปไปไกลละในเรื่องของการต่อต้านการคอร์รัปชันในเรื่องของความร่วมมือกันในการทำงานในเรื่องของการต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยประเทศไทยเองเนี่ยเมื่อเป็นภาคีอนุสัญญาเราก็ต้องให้ความสำคัญกับวันที่เก้าธันวาคม
ครับ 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 ซึ่งปีนี้บอกว่ามีแนวคิดการจัดงานที่ต้องบอกว่าคนไทยทุกๆคนคงภูมิใจ
ครับเนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยเนื่องจากพระบาทสมเด็จนะครับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยเสด็จเสด็จสวรรคต ปปช.กับรัฐบาลนะครับก็คุยกันว่าในการจัดงานวันต่อต้านการคอร์รัปชันสากลเนี่ย
ครับ
เราควรที่จะจัดเป็นรูปแบบที่เรียบง่ายนะครับพอเพียง
ครับ
นะครับก็ก็คงไม่ไม่ฟุ้งเฟ้อมากดังนั้นปีนี้เราจึงไปเลือกจัดที่มหาวิทยาลัยมหิดลที่ศาลายาครับ
ที่ศาลายาครับ
รูปแบบก็คงจะเป็นในลักษณะที่ว่าหนึ่งเรามีรูปแบบของการจัดงานแค่ครึ่งวัน
ครับ
นะครับครึ่งวันหลังเนี่ยเราจะเป็นการจัดนิทรรศการนะครับ ในภายใต้แนวคิดสุจริตตามรอยพ่อขอทำดีเพื่อแผ่นดิน
ครับ โอ้โห ทีนี้ในเรื่องของการจัดงานเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ไปร่วมงานด้วย
ใช่ครับ
ครับ
คือเราเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีกับ ผู้แทนองค์กรสหประชาชาติต่างๆนะครับแล้วก็ส่วนราชการรวมทั้งภาคเอกชนทั้งหลายเนี่ยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้เกียรติมาเป็นประธานในในในการเปิดงานดังกล่าวแล้วก็ปาฐกถาพิเศษ
ครับ ครับ ครับ
ในในเรื่องในหัวข้อของการต่อต้านการคอร์รัปชัน
แล้วนิทรรศการที่ไปจัดงานเพื่อให้คนที่ไปร่วมงานได้เห็นถึงปัญหาความเสียหายของการทุจริตเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับโซนของนิทรรศการเนี่ยจะมีอยู่สองโซนคือหนึ่งโซนในเรื่องของการสุจริตตามรอยพ่อนะครับบุคคลต่างๆที่เป็นบุคคลสำคัญหรือไม่สำคัญก็ดีแล้วได้นำน้อมนำกระแสพระราชดำรัสหรือว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจของของพระองค์ท่านเนี่ยเอาไปใช้แล้วมันเกิดประโยชน์เราก็นำมาแสดงในโซนแรกโซนที่สองเราก็จะพูดเรื่องของการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันตามแนวทางของยุทธศาสตร์ชาติ
ครับ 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 ครับ
ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตซึ่งปัจจุบันนี้เรากำหนดให้เป็นระยะที่สามแล้วนะครับ
ครับ สุดท้ายครับกับสิ่งที่ทางท่านเลขาปปชอยากที่จะสะท้อนและฝากไปถึงประชาชนคนไทยเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาการทุจริตครับ
ครับคือภารกิจของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเนี่ยมันไม่ใช่ภารกิจของปปช.อย่างเดียวแต่ทุกภาคส่วนเนี่ยนะครับจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมกันในการแก้ไขปัญหาการคอร์รัปชันไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งหลายเนี่ยณเวลานี้เนี่ยผมเชื่อว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย
ครับ
ไม่เป็นที่ต้องการของคนไทยแล้วเพราะฉะนั้นจึงขอฝากเรียนเชิญพี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ามาร่วมมือกัน
ครับ
นะครับให้เบาะแสนะครับแล้วก็ร่วมมือกันที่จะปฏิบัติตนให้เป็นคนดีตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
ครับขอบคุณท่านเลขาปปชมากครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการสนทนาในหัวข้อสุจริตตามรอยพ่อขอทำดีเพื่อแผ่นดินนะครับนี่คือเดินหน้าประเทศไทยครับท่านเลขาธิการคณะกรรมการปปชครับท่านสรรเสริญพลเจียกและผมสมโภชน์ ตัวรักษาลาไปพร้อมกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำค่ำเช้าสุขทวี